สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า Shellfire วันนี้จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่า Stephen กันนะครับ วันนี้ผมต้องพูดค่อนข้างเสียงเบาเพราะว่า เขานอนกันอยู่นะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลย โอเคจะพูดได้ละ เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมนะครับ ตัว Stephen คือตัวนี้เลย ผมต้องพูดเสียงเบาไม่ชอบ นะฮะก็จะรอเกมเริ่มเลยแล้วกัน จริงๆลุงแกมี skin ด้วยนะก็ผมไม่ได้ซื้อไม่มีเงิน นะผมว่ามันไม่สวยเท่าไหร่เลยผมไม่ค่อยชอบสีฟ้ามันแสบตานะ ในความรู้สึกนะ skin นี้ลุงแกก็เท่อยู่แล้ว ใช่ ก็ลุง Stephen แกก็จะเป็นสาย support นะใช่สาย support ซึ่งปกติผมก็จะเล่นสาย support นะเพราะว่านี่หมดเลยผมไม่เคยเห็นด่านนี้น่าจะด่านใหม่นะหรือด่านเก่าวะผมไม่เคยเห็น ไม่รู้อย่าเลยนะผม ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นสาย support นะ เอ้ยปกติผมเล่นสาย support นะเพราะว่า support เนี่ยใช่มัน support ปกติก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะฮะก็ support อย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อน ในการ เขาเรียกอะไร เล่นแล้วก็บางทีทีมแล้วก็เวลาเล่น RoV บางทีทีมมันขาด support ก็ต้องเล่น support นะฮะจริงๆก็เป็นคนชอบเล่น support กับ mage นะฮะเวลาเล่น RoV นะครับแต่ตอนนี้เราเล่นเกม Shellfire Shellfire ไม่ใช่เกมนี้นะไปหาได้นะครับ ใช่ใน Play Store เลยสำหรับคนคือสเปคมือถือต่ำๆก็สามารถเล่นได้นะผมว่านะเพราะมือถือผมก็ไม่ได้กากมากแล้วก็นี่ก็ปรับภาพ ขนาดไม่ต่ำมากนะหรือต่ำวะผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ไปดู ก็ เอ้ยทำไมไม่ตายก่อน เล่นค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี skill ในการฮิวเพื่อนนะครับแล้วก็มี skill ในการโจมตีหมู่ คือ skill ที่2นี่เลย คือผมก็เล่นเกมนี้ได้คือไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะเอ้ย เอ้ยตายพอดี ไม่ค่อยลงพอ ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะก็ ulti แกก็จะเป็นการเรียกเพื่อนมารวมกันนะครับแล้วก็สามารถ warp ไปจุดนี้ได้นี่ อย่างนี้เลย ผมไม่แน่ใจตอนนี้ให้ทำอะไรอ๋ออันนี้ให้เข็นรถ ก็เห็นเวลาด้านบนไหมถ้าเราทำเวลาได้ คือถ้าเราไม่ให้เขาเข็นรถไปได้ในเวลาที่กำหนดเราก็ชนะ นะ เพราะว่าสำหรับด่านนี้ทีมที่เข็นรถจะเป็นทีมที่ได้เปรียบกว่าผมว่านะ เพราะทีมที่เข็นรถอ่ะ คือบางทีเขาแค่ป้องกัน แล้วมาอยู่ที่รถนะฮะป้องกันไม่ให้ เรา ฆ่าพวกเขานะครับแค่นั้นแหละแต่เราก็ต้องป้องกันไม่ให้พวกเขา ไปถึงฐานเรานะครับไม่งั้นเราก็จะแพ้ ซึ่ง4 นาที5 นาทีคือมัน5 นาทีแหละแต่ว่าผมก็ว่ามันค่อนข้างนานนะนานเลยแหละ แล้วก็ถ้าเจอทีมเก่งๆก็ โดนสตัน ข้างหน้าก็ น่าจะมาตัวเองแล้วนะ เรื่องสองตาเรื่องตาเดียวพอแล้ว5 นาทีนี่ก็นานเหมือนกันลองตาแล้วกัน เล่นสองตา แล้วตาหน้าผมจะเอาตัวเองมาแล้วกัน ก็อาจจะทำเกมนี้เรื่อยๆแต่เกมนี้มันหนุกเลย เกมนี้ทุกอาทิตย์ไม่แน่ใจเหมือนกันจะทุกอาทิตย์หรือเปล่าแต่ฝั่งนู้นเขาก็มีคนเล่นลุง Stephen อยู่นะ ลุงแกพาอยู่คนเดียว จริงๆเกมนี้มันสามารถเป็นตัวละครระหว่างเล่นได้นะเราแค่กลับฐานนะครับแล้วก็มันก็ต้องใช้บัตรเป็นตัวละครด้วย ก็คือบัตรเป็นตัวละครนะฮะ ก็จะซื้อหรือจะเอาจากกิจกรรมก็ได้ราคาก็ถูกเท่าเพชร นะโอ้จะตายจะตายไอ้ไม่จะตายไม่ดูเลือดตัวเองเลยเอ้ยมีคนตายคนหนึ่ง ผมเกลียดเกมนี้มากเลย ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ก่อนเข้ามาถ่ายคลิปแป๊บนึงผมเพิ่งซื้อมาไปเดี๋ยวก็ครั้งหน้าลองเล่นใหม่ก็แล้วกัน โอ้ตาย ตัวเมื่อกี้มันน่าจะซื้อว่าชื่อว่าเซนจูนะ โอ้ไม่เพื่อนเราหายมาแล้ว ไม่ใช่แล้วนะ คือถ้ายิ่งให้เขาอยู่ที่รถนานนะฮะเราก็ยิ่งเสียเปรียบโอ้ตาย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  ทีนี้เพื่อนก่อน จะเดินมาที่ทำไมวะเนี่ย โอเคโอเคตัวนี้เลย ยิ่งถ่ายก็ยิ่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เอาไปไปว่ามียาหินมาอ๋อนี่ไงยาขอยาขอยาขอยาเอาไปแกมันเลว เฮ้ยพวกนายมีฉันหิวแล้วไงไม่ต้องเอายาก็ได้ ทำเวลา เวลาแบบ คือว่าเรามีสิทธิ์ชนะในตอนนี้เพราะว่าคือเขายังไม่ถึงครึ่งเลยเว้ย เราก็ชนะแล้วนะ ใช่ใช่ผมว่าตอนนี้มีสิทธิ์ชนะนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ที่เกมนี้เล่นค่อนข้างง่ายเล่นค่อนข้างง่ายเลยแหละ นะครับแต่มันก็มีหลายโหมดนะโหมดซอมบี้ด้วยแล้วโหมดซอมบี้มันกินเวลาก็เลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่แล้วเปิดประตูฝาไปก่อน ก็ตาย ไม่รู้ว่าจะวาร์ปทันหรือเปล่า ตั้ง20 กว่าวิอ่ะไม่น่าทันนะ ใช่ ไม่ทันแต่ว่า ไม่ถึง20อ๋อไม่20วินี่เป็นเวลาที่เราต้องไอ้นั่น เป็นเวลาที่เราโอ้ทำไมอยู่ดีกระตุก เวลาถ่ายคลิปก็กระตุกอย่างนี้แหละ แต่ปกติผมเล่นไม่กระตุกนะ โอ้จะละ เดี๋ยวรอไปตรงนี้ แล้วครับเราก็ได้ MVP กันอีกแล้วเย้ MVP เดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งกันเราเล่นลุงแกอีกแล้ว หน้าผมจะเล่นตัวนี้นี่ เซนจูเล่นลุงตอนนี้เราเล่นลุงนี่ก่อน ก็ไม่ใช่ตาหน้าคลิปหน้าใช่ โอเค ไปดูในเกมกัน โอเคทุกคนฝั่งนู้นเราเจอคนไทยด้วยว่ะ โอเคคนไทย โอเคผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นด่านไหนนะขอให้เป็นด่านที่ถนัดกันแล้วกันเพราะมันมีบางด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เล่นยากเว้ย การที่พื้นที่มันแคบๆอันนี้ไม่ชอบว่ามันค่อนข้างเล่นยากสำหรับตัวนี้แล้วก็เกมนี้มันต้องจูเกใช่ไหม ด่านนี้ถนัดเลยด่านนี้ด่านถนัด ไม่ถนัดขนาดนั้นด่านนี้ผมต้องเล่นระยะไกลพวก sniper อะไรเงี้ย ผมจะถนัดพวกนั้นมากกว่าเวลาเล่นอันนี้ เสียงเบาไปเหรอวะ ไม่แน่ใจนะ ไม่น่าเบาถ้าเสียงดังไปก็ ขออภัยนะไม่ถึงเสียงเนี่ยเสียงเกมเนี่ย แล้วก็ควรได้ยินเสียงกวนบอกไปยังวะพี่ผมนอนอยู่ เรา อ้อมมาดูข้างหลังดีกว่านี่ไง เดี๋ยวผมเกลียดเซนจู ใช่ป่าวะเมื่อกี้เซนจูนะ อ๋อพี่ลืมกด skill heal คือเมื่อกี้กำลังยืนอยู่ ฮิว อ๋อ ผมเกลียดผมอยากได้ไม่ขี้เกียจดิต้องบอกว่าอยากได้ผมอยากได้มันเอา อยากได้ตัวเมื่อกี้นะเป็น ชื่ออะไรวะ สตีไม่สตีเฟนคือตัวเรา วาลัสไม่ ผมลืมชื่อมันจะมาเด็ก คือชื่อไปทางของพวกแวมไพร์อะไรเงี้ยนะผมลืมชื่อมันชื่ออะไรวะ ผมอยากได้ตัวนั้นมากเลยตัวแวมไพร์เอ้ยลี ตาย มันเขาชื่อวาลาดถูกแล้ววาลาดถูกแล้ว ทำไมมันกระตุกอย่างวะเนี่ย ถ่ายคลิปกระตุกทุกทีเลยไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรกระตุกเล่นทะเลกระตุก อ๋อ คือในคลิปนี้กระตุกทุกทีเลยวะ ตายวาลาด ผม ชื่อวาลาดใช่ไหมเป็นแวมไพร์นะอยากได้มากเลยผมมันน่าจะมันดูดเลือดได้ไหมแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเขาเรียกอะไรฮิวเพื่อนได้หรือเปล่า ใช่ คือโหมดซอมบี้ต้องการตัวฮิวมากเลย ผมยังไม่เคยไอซ์วอลผมยังไม่เคยเล่นไอซ์วอลหรือไอแลนด์ มันมีโหมดหนึ่งอ่ะผมไม่เคยเล่นมันหลังเที่ยงแต่ว่าผมเล่นเกมนี้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ผมยังไม่เคยเล่นโหมดนั้นเลยเว้ย ก็คือนี่มันเที่ยงคืนเท่าไหร่วะ ที่หนึ่งละตอนนั้นคือผม เริ่มเล่นประมาณ5 ทุ่มไม่ถึง2 ชั่วโมงประมาณนั้น5 ทุ่มกว่าๆเว้ย แล้วแบบผมเห็นโหมดนั้นแต่ว่าก็ไม่คิดจะเล่นตอนแรกแล้วพอมาเที่ยงคืนกว่าๆถึงอยากเล่นโหมดนั้นแต่ว่ามันก็ปิดโหมดแล้ว มันเปิดให้ถึงเที่ยงยัน ถึงเที่ยงยันเที่ยงคืน โอ้ยจะรู้โอ้ยนัวตรงนี้นัวตาย ผมบอกไปอย่างว่าคือเกมนี้ถ้าใครไปอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์คือจุดศูนย์กลางได้ก่อนอันนี้คือคนที่ได้เปรียบ นั่นคือฝ่ายที่ได้เปรียบนะผมความรู้สึกผมนะ ตัวนี้โจมตีระยะไกลดีชอบ ไม่ใช่ชอบปกติก็เล่นตัวนี้ ก็ปกติก็เล่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างชำนาญสำหรับผม แล้วก็จะมีตัวอื่นด้วย ก็จะมีไอตัวรีเนี่ย ไอตัวเนี้ย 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 ตัวนี้ผมก็ชอบนะ เออผมชอบเล่น เอ้ย มัน wind walk ได้เนี่ย ผมก็ชอบเลย ล่องหนได้ไป โคตรเท่ เออ ชนะ Victory โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วโอ้ได้พีแล้ว นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามช่องหนึ่งผมด้วยอีกช่องหนึ่งของผมด้วยนะครับ ชื่อว่า มีกัชเลยนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ใช่ไปติดตามเลย นี่อะไร
Moving tonight, would you be there?
อ๋อนะ
I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been.